สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์ ประสูติเมื่อวันพระสบดีที่ สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบสอง มีพระนามเดิมว่า พระองค์เจ้าฤกษ์ ทรงผนวดเป็นสามเณรเมื่อพระชนมายุ สิบสาม พรรษา หลังจากทรงผนวดได้สี่พรรษาทรงประชวรด้วยไข้ทรพิษ ต้องลาผนวดออกไปรักษาพระองค์ เมื่อหายประชวรแล้วจึงได้ผนวดเป็นสามเณรอีกครั้ง เมื่อพระชนมายุ ยี่สิบ พรรษา ทรงผนวดเป็นพระภิกษุ แล้วประทับจำพรรษาณวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ ทรงเป็นเจ้าคณะใหญ่คณะธรรมยุตเป็นพระองค์แรก และทรงเป็นพระราชอุปัธยาจารย์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครั้งทรงผนวดเป็นสามเณรและทรงผนวดเป็นพระภิกษุ ในช่วงต้นรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราชได้ว่างเว้นเป็นเวลา สิบสอง ปี ต่อมาจึงทรงถวายมหาสมนุตตมาภิเษกแด่พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระปวเรศวริยาลงกรณ์เป็นกรมสมเด็จพระปวเรศวริยาลงกรณ์ นับเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่แปดแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ซึ่งต่อมาในรัชกาลที่หก ทรงสถาปนาเปลี่ยนคำนำพระนามเป็นสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์ พระองค์ทรงเชี่ยวชาญด้านอักษรศาสตร์ดาราศาสตร์โหราศาสตร์โบราณคดี ทรงนิพนธ์ผลงานด้านภาษาบาลีและภาษาไทยหลายเรื่อง และทรงอ่านจารึกสุโขทัยหลักที่สี่คือจารึกวัดป่ามะม่วงที่เป็นอักษรขอมได้เป็นพระองค์แรก ทรงออกแบบปฏิสังขรณ์พระปฐมเจดีย์จากเจดีย์ขนาดย่อมให้เป็นพระมหาเจดีย์ดังที่ปรากฏในปัจจุบัน ทรงให้กำเนิดพระกริ่งในประเทศไทย และทรงเป็นประธานในการชำระและจัดพิมพ์พระไตรปิฎกฉบับอักษรไทยขึ้นเป็นครั้งแรกในรัชกาลที่ห้า สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์ สิ้นพระชน ในวันพระสบดีที่ ยี่สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า สิริพระชนมายุได้ แปดสิบสาม พรรษา ทรงดำรงตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราชได้เพียง สิบ เดือนเศษ